ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับผม ว่าสิออกมาใส่เบ็ดคือเก่านี่แหละครับนี่ ได้เบ็ด มื้อนี้เอาเบ็ดคันซื่อมาเด้อครับเด้อ เบ็ดชุดเก่าที่เคยใส่เหยื่อปูนะครับเนาะ ถือมา 30 หลังครับ ก็สิมาลองเหยื่อลูกกบครับ เหยื่อกบน้อยเนาะ บ่มีเหยื่อเขียดครับผม บ่มีเวลาได้หาได้ไต่ <laughs> ที่จริงก็อยากใส่เหยื่อเขียดแหละครับ แต่ของมีกบอยู่ก็เลย เอ้า ลองเบิ่งกันนะ หากินเขียดก็น่าจะกินกบคือกันเนาะครับ ก็เลยลองเบิ่งเอา แต่ของมีกบน้อยอยู่พอดี มาลองเบิ่งกันนะเนาะ จักสิเป็นจั่งใดนะครับผม จักสิหมานหรือบ่หมาน หมายก็หมายใกล้บ้านคือเก่านี่แหละครับ หมายติดถนนคือเก่าครับ เบ็ดคันซื่อ 30 หลังครับ เบอร์ 15 ครับนี่ มื้อนี้เปลี่ยนรูปแบบเป็นเบ็ดใหญ่ครับผม หาปลาใหญ่กันนะมื้อนี้สำหรับ นี่ เทียมหมานปลาค่อใหญ่นะครับเนาะ เหยื่อกบน้อย เหยื่อก็บ่หลายดอกครับ จับใส่กระชังเจ้าของมานี่นะ กำมาจัก 30-40 ตัวอยู่ดอกครับเบิ่งเอา แต่บ่หมานก็ถือว่าเล่นทุ่งเล่นนานำกันนะครับเด้อ มาเอาบรรยากาศนำกันนะครับเนาะ เลิกงานมาค่ำๆ ทีแรกก็ว่าจะบ่ออกมาดอกครับ ขี่รถหาหมายสิใส่เบ็ดก็บ่มีแล้ว สุดท้ายก็ได้กลับมาหมายเก่าครับ <laughs> หมายข้างทางคือเก่า ไปเบิ่งนำกันครับผม เพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะครับเนาะ เป็นจั่งใด ถ้าเตรียมหมาน ปลาพอไปอยู่ไปกินบ่ ที่เจ้าทางเอ้ย ลูกหลานมาหาอยู่หากินเด้อ ลูกหลานมันหมาน ปลาไปอยู่ไปกินเด้อ กบกะโตบ่คันใหญ่ดอกครับ เบิ่งแล้วก็ เอา ลงทุนเลย มีเวลาไต่เขียดก็เอากบเจ้าของนี่แหละ <laughs> เทคนิคการเกี่ยวนะครับเนาะ ผมก็สิเกี่ยวไต่คางเลยครับ สองคางใส่กันเลย สอดออกปั๊บ เรียบร้อย ไป หย่อนครับผม ครับผม หลังแรกเนาะ จักสิเป็นจั่งใดนะครับ <laughs> ผมก็บ่ทันได้เคยใส่เทื่อครับ เหยื่อนี่ บ่ทันได้เคยใส่เทื่อดอก เหยื่อกบน้อยก็ได้เนาะ มาลองเบิ่งนำกันครับผม สิรู้มื้อนี้ละ เนี่ย ไป หลังต่อไปครับ ก็เคยได้ยินเขาว่าอยู่ดอก เพิ่นก็ว่าอยู่ ใส่เหยื่อกบ บ่ทันได้เคยลองจักเทื่อดอก เป็นจั่งใดเนาะ ลองเบิ่งนำกัน มื้อนี้แหละครับ สิหมานให้บ่ เสียงปลาค่อใหญ่ครับผม พวก มา มา เปลี่ยนเหยื่อให้แล้วมื้อนี้ โอ้ เอาแท้เนาะ หลังที่สองก็เรียบร้อยแล้วครับ อ่ะ ไปครับผม หลังต่อไปครับ มารอเบิ่งนำกัน ระหว่างปลากับงูอันใดสิพ้อก่อนกันครับ <laughs> ใส่เหยื่อปูไว้ซั่นดอก กว่าสิมาใส่ครับ เหยื่อปูก็ได้ คืนนี้ กลับมาแล้ว เบิ่งเหยื่อปูเจ้าของอยู่ในถังน้ำจั่งใดจั่งตายเบิดครับ แดดฮ้อน เรียบร้อย ไป หลังต่อไปครับผม ดากเบ็ดก็บ่ได้เปลี่ยนใหม่หรอกครับ ชุดตั้งแต่แรกๆ ตั้งแต่ยักแรกๆ เลย เฮ็ดเบ็ดมาแรกๆ เป็นเดือน 2 เดือนแล้วมั้ง บ่ได้ลงสนาม <laughs> มาลองเบิ่ง เสียคือ จั่งใด เหยื่อฮวกก็ใส่แล้ว เหยื่อปูก็ใส่แล้ว เหลือเหยื่อกบบัดนี้ ไปบอกบ่มี โอ้ เขียดก็หลายอยู่ดอก เขียดโม่ก็ได้ แต่ว่าหั่นเจ้าของหั่น เสียเวลาได้ไปไต่ เรียบร้อยครับผม ไป ต่อไปครับ เดี๋ยวผมใส่หลังนี้ให้เบิ่งหลังสุดท้ายเด้อครับเด้อ สิได้เป็นการประหยัดเวลาครับผม การบ่เสียเวลานะครับเนาะ มาลุ้นนำกันตอนยามทีเดียวเลย ผมก็อาจจะบ่ได้ยามดอก เหยื่อแบบนี้จะใส่ถิ่มไปเลย ใส่แช่ไปเลย ยามทีเดียวมื้อเช้าโลด จักหลังหนึ่ง เอ้า เสียหมานปลาค่อใหญ่ อ่ะ ไปครับผม เจอกันมื้อเช้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม ได้เวลาแล้วครับ มาเลาะเบิ่งเบ็ดเฮาครับผมบัดนี้ เวลาเลาะยามเบ็ดแล้วครับ นี่ก็เป็นเวลาประมาณ 6 โมงเช้าครับผม เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งนำกันครับผม สิหมานหรือบ่หมานเนาะ เช้านี้เนาะ ใส่เบ็ดไว้เมื่อคืนนี่ครับ 30 หลังนี่แหละ เหยื่อลูกกบเด้อครับเด้อ <laughs> บรรยากาศยามมื้อเช้าครับผม ด้านหลังพระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ ไปเบิ่งเบ็ดนำกันครับบัดนี้ เป็นจั่งใดครับ ถ้าบ่หมานก็ถือมาเล่นท่งเล่นนานำกันนะครับเด้อ ไปครับ บรรยากาศยามมื้อเช้า 6 โมงเช้าครับนี่ แล้วเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้น โอ้ ขึ้นสูงแล้วครับ <laughs> มื้อนี้ก็สิฮ้อนจัดอีกแล้วครับ เบิ่งแล้ว อากาศช่วงนี้ โอ้ ยามกลางเว็นครับ 40 บวกเลยครับ ฮ้อนคัก ฝนก็บ่ตกครับ น้ำก็แห้งเบิดล่ะ ไปลุ้นเบ็ดนำกันครับผม เบิ่งนำกัน มีปลากินเบ็ดบ่ คือได้ยินเสียงปลาสวบอยู่ครับ ใกล้เบ็ดนี่เฮาจักโตบ่ ใส่เบ็ด 30 หลัง 30 กว่าหลังครับ ปลาจักแต้มบ่ เหยื่อกบน้อย <laughs> ทันได้เคยใส่เทื่อดอกครับ ลองเบิ่ง กินให้บ่ ปลาจักแต้มบ่ ที่เจ้าทางเอ้ย ลูกหลานมาหาอยู่หากินเด้อ ลูกหลานมันหมาน ใจหนึ่งก็อยากลองเหยื่อแมงจีซอนครับผม นี่หลังแรก บ่มีหยังครับ เอ้ย เหยื่อก็บ่ตายตัวละ ก็ยังดิ้นดีๆ อยู่ครับเนาะ อ่ะ เบิ่งหลังต่อไปก่อนครับ จั่งกลับมาเก็บ หลังนี้ หลังนี้มาแล้วครับผม แต้มแรกมาแล้ว มาแล้วตัว กินอยู่ บ่ได้แท้ก็ได้ อู้น ดึงเบ็ดไปอยู่ฝั่งทาง อ่ะ เดี๋ยวผมตักขึ้นมาให้เบิ่งครับผม โอ้ย โอ้ย หลังที่สองครับนะ <coughs> อยู่ อยู่ โอ้ โอ้ อะไร โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย ตุ๊บ นี่ เอาละครับผม โอ้ย เนาะ ของดีดี นี่ แต้มสวยๆ ครับ เก็บครับ ตัวงามอยู่ครับผม ปลาค่อก็ได้ ใส่นี่ล่ะ กำลังงาม กำลังแซ่บเลยนี่ ใส่ป่นครับ <laughs> อ่ะ เก็บครับผม แต้มแรกแหกหมานครับ หลังที่สอง กินเข้าตาพอดีครับ นี่ครับ อ่ะ เก็บครับ หมาน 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 เดี๋ยวจุ่มน้ำจักหน่อยก่อน เบ็ดเอาสั้นไว้นี่ จั่งกลับมาเก็บ ไป ลุ้นกันต่อครับผม คือได้ยินแต่เสียงครับ เบิ่งกันนะ ปลาอยู่เบ็ดบ่ ได้ยินแต่เสียงดิ้น บ่แม่น หลังนี้เหยื่อก็บ่ตายครับผม คือได้ยินเสียงดิ้นพัวอยู่ไสน้อ หลังนี้เหยื่อก็บ่หล่อนครับ หลังนี้เหยื่อกบน้อยก็ยังเต้นดีๆ อยู่ครับผม ว่ามันเสียงปลาอยู่ในเบ็ดบ่แม่น อย่างน้อยก็บ่แห้วนะครับเนาะ อย่างน้อยก็มาแล้วแต้มหนึ่งแล้ว เหยื่อก็ยังดิ้นดีๆ อยู่ครับ หลังนี้ก็เงียบ หลังนี้เหยื่อหล่อนครับ ปลาอิหยังสวบ สวบบ่ถืกเบ็ด เงียบ ว่ามันสิกินดีเหยื่อเขียดก็ได้ นี่แหละเงียบ ปลาบ่กินเหยื่อ ฮวกก็แล้ว กบก็แล้ว กินเหยื่อหยังน้อ บ่กิน นี่เหยื่อนิ่ง เอ้า ยังนี่ยังเหยื่อดีๆ ดิ้นดีๆ อยู่ครับ แข็งแรงดีอยู่ กบก็ได้ ผมบอกว่ามันเหยื่อกบมันสิบ่ค่อยทนคือจั่งเขียดเนาะ แข็งแรงดีอยู่ ก็บ่เห็นตายจักตัว มีแต่ว่าปลาคือบ่เห็น ปลากินเบ็ดเลย แต้มเดียวนั่นบ่ อีกหน่อยนี่ครับผม เดี๋ยวงอโค้งไปหาตอไม้แห้งๆ อยู่นี่ครับ อีกบ่กี่หลังก็เบิดละ นี่ตัวเดียวอยู่บ่ คิดว่า โอ้ น้ำหมอก หมอกแห้งครับ บ่ถืกครับ นี่ก็ได้ นี่หลังสุดท้ายอยู่ในป่านี่ นะ เบิดแล้ว โอ้ย อ่ะ ถือว่าบ่หมานครับผม แต้มเดียวเนาะ ยังดีสิบ่เหี่ยว ไป มาเบิ่งผลงานครับผม นี่สำหรับผลงานก็แต้มหนึ่งนะครับเด้อ เช้านี้ ตัวสวยๆ อยู่ดอก บ่ได้ไปป่น ถือว่าบ่หมานปานใดครับ ใครก็บ่ได้หยังอยู่ แบบนี้แหละครับ หาอยู่หากินเนาะ มีมื้อหมานหน่อยหมานหลาย มื้อได้มื้อบ่ได้ครับผม พอได้ไปอยู่ไปกินก็เอาครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอฝากจักหน่อยครับผม ฝากทุกท่านซอยกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับเด้อ พอได้มีกำลังใจ สำหรับมื้อนี้หมานบ่หลายก็บ่เป็นหยังครับ แต้มหนึ่งก็เอา จะได้ขอเก็บของกลับบ้าน กราบลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ พบพ้อกันใหม่ EP ต่อไปครับผม สวัสดีครับ